ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ก็ได้นำเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ขอเสนอกันในหัวข้อ ลำบากตั้งแต่เกิด มีปัญหามาทั้งชีวิต การเงินติดขัด จัดการยังไงก็ไม่หาย หาเงินแทบตาย ยังไม่ไหวที่จะต้องเป็นหนี้ อย่าเพิ่งท้อ ลองทำตามนี้ดู ท่องบทนี้เพียงสามจบ จะเรียกเงินมา การงานราบรื่น การเงินจะคล่องตัว แม้จะไม่รวย ก็มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ท่านผู้ฟังครับ คงมีช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ที่เรารู้สึกว่าชีวิตไม่ราบรื่น มีแต่อุปสรรคจู่โจมในหลายๆทาง จนติดขัดไปหมด ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือเรื่องเงินเงินทองทอง ณ ช่วงเวลานี้ เรียกว่าเป็นดวงชะตาตกอับยิ่งหนัก ดวงอ่อนอย่างแรง ดวงของคุณถูกพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ก็จะเกิดอารมณ์แปรปรวนง่าย จนเกิดการทะเลาะ บาดหมางกับคนอื่นไปทั่ว ครับช่วงที่ดวงอ่อน มักจะมีหลายเรื่องอยู่ในเกณฑ์ตก คนโบราณจึงนิยมเรียกว่า ดวงตกครับ เมื่อดวงอ่อน การงานมักตกต่ำ ทำอะไรก็ผิดพลาดง่าย คนที่เคยรักและเอ็นดูเรา ก็กลับห่างเหินเมินหมาง จากนี้ก็เรียกว่า ดวงตกเช่นกันครับ คนเคยเล่นการพนันขันต่อได้ ดวงดี คนที่เคยจับงานใดก็เป็นเงินเป็นทอง เมื่อดวงชะตาอ่อนกำลังลง ก็จะเป็นช่วงมือตก ทำอะไรก็ไม่ขึ้น ครับว่ากันว่า เหตุเกิดเพราะดาวเคราะห์ที่ให้โทษ มาทับดาวราศีเกิด ต้องอดทนรอสักพัก จึงจะดีขึ้นได้ เมื่อดาวร้ายจรจากไป ครูบาอาจารย์ท่านว่า วิธีแก้เคล็ดแก้เคราะห์ ให้เรื่องหนักกลายเป็นเรื่องเบาลง ก็มีแนวทางหลายประการเช่นกันครับ ครับชีวิตนี้ อุปสรรคต่างๆที่ถาโถมเข้ามาหาเรา ก็เปรียบเสมือนดินที่สาดเข้ามาหาเรา จงอย่าท้อและยอมแพ้ครับ จงแก้ไขมัน เพื่อที่เราจะได้เหยียบมัน แล้วก้าวให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ครับอุปสรรคมีไว้ให้ก้าวข้ามไป ไม่ว่าจะมีวิกฤต หรือเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับเรา สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต คือการรักษาใจของเราให้ดี ให้มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ฝึกให้เป็นคุณธรรมประจำใจของเราครับ ตั้งใจทำความดี รักษาคุณงามความดี ความถูกต้อง ด้วยจิตใจที่หนักแน่น ไม่หวั่นไหว ในทุกสถานการณ์ ให้ชีวิตทั้งหมดอยู่ด้วยอานาปานสติ คือทำหน้าที่ในปัจจุบันให้ดีที่สุด ด้วยจิตใจอันดีงามของตนที่มีอยู่ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวเลวร้ายและปัญหาชีวิต เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อยากเจอ โดยเฉพาะปัญหาความยากจน เงินขาดมือ จริงครับ ที่ว่าเงินไม่สามารถซื้ออะไรได้ทุกอย่าง แต่ทุกอย่างจะง่ายมาก และไม่เป็นปัญหาถ้าเรามีเงิน ครับชีวิตคนเราก็เหมือนท้องฟ้า มีบางวันที่แดดออก แจ่มใส บางวันก็มืดคลึ้ม มีพายุตั้งเขา หรือฝนตกพายุเข้า จนเราแทบรับมือไม่อยู่ หลายครั้งที่เราเจอกับวันแย่ๆ อะไรๆก็ดูผิดที่ผิดทางไปหมด มองไปทางไหนก็มืดแปดด้าน แต่ถ้าหากตอนชีวิตของเรา พบเจอแต่ความยากลำบาก ทางด้านการเงิน ทำมาหากินก็ลำบาก ทำอะไรก็ล้มเหลวขาดทุนย่อยยับ ครูบาอาจารย์ท่านได้เมตตาแนะนำ ว่าให้สวดคาถาเรียกเงินของหลวงพ่อเงินพุทธโชติ วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรครับ ซึ่งพระคาถานี้มีพุทธคุณด้านคงกระพัน โชคลาภ ด้วยพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์นี้ จะช่วยปกป้องคุ้มครองภัยอันตราย เมตตามหานิยม ผู้คนรักใคร่ ค้าขายร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา โชคดีตลอดไปครับ ท่านผู้ฟังครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเงินมีมากมายเป็นที่รู้กันดี แต่วันนี้จะขอยกเป็นหนึ่งตัวอย่าง คือเรื่องที่หลวงพ่อเสกใบมะขามเป็นต่อเป็นแตนครับ โดยมีอยู่ครั้งหนึ่ง จะเป็นวันเดือนปีใดก็ไม่ปรากฏ มีอาจารย์ทอง ซึ่งอยู่ที่วัดใดไม่ทราบครับ แต่ต่อมาภายหลังมาทราบที่อยู่ของท่านว่าอยู่ที่กรุงเทพมหานคร แต่ไม่ทราบที่อยู่ที่แน่นอนว่าอยู่ที่ไหน พระอาจารย์ทองได้ยินคำเล่าลือ เรื่องพุทธคุณของหลวงพ่อเงิน จึงเดินทางมาหลายวัน โดยได้นำเอาใบมะขามห่อผ้าติดตัวมาด้วย เมื่อเดินทางมาถึงวัดท้ายน้ำ ไม่พบหลวงพ่อเงิน จึงได้ถามพระในวัด ว่าหลวงพ่อเงินอยู่ที่ไหน ซึ่งก็ได้คำชี้แนะ ว่าหลวงพ่อเดินไปทางทุ่งอ่างทอง ซึ่งหนทางจากวัดท้ายน้ำไม่ไกลนัก พระอาจารย์ทองก็เดินทางต่อไป ตามที่พระได้บอกไว้ เมื่อเดินทางไปถึง ก็แลเห็นหลวงพ่อเงินกำลังนอนเล่นอยู่ จึงตรงเข้าไปกราบคารวะถึงสามครั้ง ตามแบบอย่างการไปมาหาสู่ แบบพระทั่วๆไปครับ พระอาจารย์ทองจะไม่ทันได้กล่าวว่าอะไรเลย แต่หลวงพ่อเงินท่านกลับรู้ จะด้วยยันอะไรก็ไม่ทราบครับ ท่านจึงพูดขึ้นว่า ก็ปล่อยมันไปสิ พระอาจารย์ทองรู้สึกตกใจ เพราะไม่ทราบว่าหลวงพ่อเงินรู้ได้อย่างไร ว่าตนจะมาทดลอง โดยเอาใบมะขามมาปลูกเสกให้เป็นต่อเป็นแตน พระอาจารย์ทองจึงแก้ห่อผ้าดู ปรากฏว่าใบมะขามที่ตนห่อมานั้น กลายเป็นต่อเป็นแตน บินกันกรูไปสู่ต้นไม้ที่ชายหนองน้ำนั้น ครับก็แสดงว่าหลวงพ่อเงิน ท่านเก่งทางเวทมนต์คาถาได้หลายอย่าง และล่วงรู้เหตุการณ์ภายภาคหน้าได้ ว่ากันว่าถ้าใครจะลองดีท่าน ท่านต้องแสดงให้เห็นเสมอ ท่านผู้ฟังครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อหลายต่อหลายคน ได้นำคาถาของท่านไปสวด และได้ผลดีจริงๆ จึงบอกเล่าต่อๆกันมาครับ ว่าถ้าหากใครถึงคราวอับจน ทำงานหนักแทบตาย จึงหาเงินเก็บเงินก้อนไม่ได้ นำมาซึ่งการหยิบยืม จนก่อหนี้สินตามมาจนได้ นับว่าเป็นปัญหาทางการเงิน ติดติดขัดขัดจริงๆ ก็ให้ลองสวดคาถาเรียกเงินของหลวงพ่อเงินดู ท่านว่าก่อนจะหลับนอนในแต่ละวัน ให้นั่งหลับตา มีสติ ระลึกถึงคุณงามความดีของหลวงพ่อเงิน ปรารถนาให้ท่านคอยคุ้มครองรักษา อำนวยอวยพรให้มีโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา การงานมั่นคง มีคนรักใคร่ช่วยเหลือ แล้วกั้นใจท่องคาถานี้ สิทธิพุทธัง กิจจังมะมะ ผู้คนไหลมา นาชาลีติ สิทธิธัมมัง จิตตังมะมะ ข้าวของไหลมา นาชาลีติ สิทธิสังฆัง จิตตังมะมะ เงินทองไหลมา นาชาลีติ ฉิมพรี มหาลาพัง ภวันตุเม ครับ ว่ากันว่า การสวดมนต์หรือท่องคาถาให้ร่ำรวยนั้น สมัยปัจจุบัน ก็นับว่าเป็นสิ่งที่วัดผลได้ยาก ไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้อย่างชัดเจน แต่การท่องคาถาทุกวันนั้น จะเป็นเหมือนการย้ำเตือนเป้าหมายของตนเองครับ ว่าต้องการประสบความสำเร็จในด้านการหาเงิน ต้องการให้ชีวิตมีกินมีใช้สมบูรณ์ และที่สำคัญครับ ถ้าไม่อยากจน อย่าทำสิ่งต่อไปนี้เด็ดขาด อย่างแรก ใช้เงินเพิ่มขึ้น ครับ คงไม่ผิดหรอก ถ้าคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่อย่าลืมนะครับ ว่าชีวิตที่ดีขึ้นนี้ ไม่จำเป็นต้องมากับรายจ่ายที่มากขึ้น เพียงอย่างเดียว ลองใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้น เลิกเป็นนักสะสม เพราะถ้าได้เงินเดือนเพิ่ม แล้วใช้จ่ายเพิ่ม และยังใช้มากกว่าเงินเดือนที่เพิ่มขึ้น สุดท้ายอาจได้แค่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะพฤติกรรมมือเติบที่คุณเป็น อาจก่อให้เกิดปัญหาตามมา โดยเฉพาะหนี้สินที่พอกพูน โดยไม่ทันตั้งตัวครับ อย่างที่สอง สนใจแต่ปัจจุบันไม่สนใจอนาคต ครับ เมื่อเจอกับปัญหา หลายคนเลือกที่จะเดินหนีหันหลังให้ หรือบ่ายเบี่ยงไปทำอย่างอื่น และปัญหาก็ยังคงกองอยู่ตรงหน้าเหมือนเดิม แถมอาจจะหนักขึ้น จนเข้าขั้นวิกฤตได้ในอนาคต ในเรื่องของการเงินก็เช่นกันครับ หลายคนสนใจกับความสุข ในวันนี้กินอิ่ม ปาร์ตี้สนุก เที่ยวที ใช้ให้เต็มที่ ทั้งที่รู้ว่ายังไม่มีเงินเก็บสำหรับอนาคต ไม่มีเงินสดสำหรับยามฉุกเฉิน ไม่เคยวางแผนการเงิน ไม่เคยแม้แต่จะลงมือทำ และปัญหาก็ยังคงเป็นปัญหาเช่นเคย คงจะดีกว่าไม่น้อยครับ ถ้าการตัดสินใจใช้เงินทุกครั้ง เราได้ฉุกคิดถึงอนาคตบ้าง บ้านผ่อนหมดยัง หนี้บัตรเครดิตจ่ายเต็มวงเงินแล้วใช่ไหม เงินก้อนที่ตั้งใจเก็บตอนนี้ได้เท่าไหร่ เกษียณที่ว่าต้องใช้เงินเยอะ เรามีแค่ไหนแล้ว หัดอดเปรี้ยวไว้กินหวานบ้างครับ อย่างที่สาม คิดว่าเร็วเกินไปที่จะออมเงิน ครับ ในวันที่เรายังตื่นตาตื่นใจกับสิ่งรอบตัว อันนู้นก็ใช่ อันนี้ก็อยากได้ อันนี้ก็กำลังมองหา ภาพลวงตาของความจำเป็น ที่คอยผุดขึ้นมาตรงหน้า และทำให้เราเสียทรัพย์สินอยู่เสมอๆ ทั้งที่สิ่งเหล่านั้นอาจเป็นแค่ความต้องการ มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ เลิกผลัดวันประกันพรุ่ง และเริ่มออมเงินวันนี้ และเดี๋ยวนี้เลยครับ จะห้าบาท สิบบาท ร้อยบาท พันบาท เป็นหมื่นบาท ก็ถือว่าเราได้เริ่มต้นแล้วครับ หลังจากนั้นก็สร้างวินัยให้กับตนเอง ด้วยการออมต่อเนื่องสม่ำเสมอครับ แม้จะไม่อยากออมก็ตาม เพราะวินัย คือการทำสิ่งที่ต้องทำ แม้จะไม่อยากทำก็ตามครับ อย่างที่สี่ ไม่เคยจดเรื่องเงินของตัวเอง ครับ เข้าห้องประชุมก็จด นายสั่งงานก็จด ไปฟังสัมมนาก็จด จดทุกเรื่องครับ เพื่อคนอื่น แต่หลายคนไม่เคยเลย แม้แต่จะจดเรื่องเงินของตัวเองครับ ทั้งที่เป็นเรื่องที่ดีกับตัวเองแท้ๆ เพียงเพราะคิดว่าเรารู้อยู่แล้ว ว่ารับ จ่าย ออมเท่าไหร่ จริงอยู่ครับ ที่เราอาจจะรู้ความเคลื่อนไหวเงินที่เข้าออกในกระเป๋า แต่นั้นอาจเป็นแค่ก้อนใหญ่ๆเท่านั้น เช่นเงินเดือน หนี้บัตรเครดิต หนี้เช่าบ้านต่อเดือน แต่รายจ่ายจิปาถะ กาแฟ ขนม เสื้อผ้า อุปกรณ์เบ็ดเตล็ด หรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายปลีกย่อย ก่อนจะรวมเป็นหนี้บัตรเครดิตก้อนใหญ่ หลายคนไม่เคย แม้แต่จะสนใจเลยครับ และนั่นก็เป็นรูรั่วเล็กๆ แต่สร้างผลกระทบยิ่งใหญ่ ต่อสภาพการเงินโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ เริ่มต้นง่ายๆแค่จดรายจ่ายทุกวันต่อเนื่อง สัก สองถึงสาม เดือน เราก็จะเห็นแล้วครับ ว่าอะไรที่เกินจำเป็น และเสียไปโดยใช่เหตุบ้าง จากนั้นปรับพฤติกรรมการใช้จ่าย และนำส่วนที่เหลือไปเก็บออม เพียงแค่นี้ก็เข้าจุดหมายที่เรียกว่า ความรวยเข้าไปอีกก้าวแล้วครับ อย่างที่ห้า แยกไม่ออกว่าจะเป็นหรือต้องการ ครับ วิธีการแยกง่ายที่สุดก็คือ ต้องรู้ว่าสิ่งไหนต้องมี คือขาดไปแล้วจะใช้ชีวิตไม่ได้ เช่นปัจจัยสี่ สิ่งไหนที่มีก็ดี ไม่มีก็ได้ คือขาดไปแล้วยังใช้ชีวิตได้ แต่ถ้ามีแล้วชีวิตจะดีขึ้น เช่นอาหารจานหรู เสื้อผ้าแบรนด์เนม หรือสิ่งไหนไม่จำเป็นต้องมี แต่ถ้าแยกไม่ได้ และเอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง อาจจะเป็นเหยื่อภาพลวงของความจำเป็นแน่นอน แล้วก็ทำให้เรามีแต่รายจ่ายกับจ่าย ไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ และอย่างสุดท้าย ไม่สนใจหนี้ ครับ น้อยคนนักที่จะไม่มีหนี้ แต่คนที่มีหนี้จำนวนมาก กลับให้ความสำคัญกับการชำระหนี้น้อยมาก หรือบางคนไม่ความสำคัญกับการจัดการหนี้เลย และนั้นก็ย่อมทำให้เขาเหล่านั้นตกอยู่ในวังวนของหนี้ อย่างไม่มีทางหลุดพ้นได้ เพราะเมื่อไม่มีเงิน ก็มัวแต่สนุกกับการใช้จ่าย กระทั่งดอกเบี้ยหนี้นั้น ทบต้นไปเรื่อยๆ แต่ทางตรงกันข้ามครับ คนที่อยากรวยเขาจะกลัวหนี้มาก นั่นแหละที่ทำให้เขาเหล่านั้น ให้ความสำคัญกับหนี้เป็นอย่างแรก เมื่อมีรายได้เข้ามา เขาก็จะรีบชำระหนี้ก่อนสิ่งอื่นใด กระทั่งเป็นไทย ปลดระวางหนี้ได้สำเร็จครับ
ช่องคิดดีทำดี แชนแนล ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ